รายการไปกับโก๋มาแล้วจ้า แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ออกไปที่ไหนนะครับ ว่างจัดๆ ไม่รู้จะทำอะไรดี พอดีพอดีเนี่ยไปเจอสิ่งที่น่าสนใจมาอย่างหนึ่งครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าคนที่ติดกาแฟเนี่ยไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ผมเลยจะขอเรียกช่วงนี้ว่าเป็นช่วงโก๋รีวิวเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ และสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือเจ้านี่เลย Everstandard Coffee Everest Blend แบบ Medium Dark Roast หรือว่ากาแฟคั่วกลางเข้มนั่นเอง โดยกาแฟตัวนี้นะครับก็ไม่ใช่กาแฟซองแบบปกติที่เราเคยเอามาชงกันนะครับ แต่มันคือ drip bag ครับ หรือว่ากาแฟดริปแบบพกพา ที่เราเนี่ยไม่ต้องบดเอง ไม่ต้องซื้อฟิลเตอร์ด้วย แล้วก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรให้ยุ่งยากครับ มีเพียงแค่แก้วกับน้ำร้อนแค่นั้นพอเลยจบง่ายสะดวกสบายมากๆ ซึ่งตัว Everest Blend ตัวนี้ที่ผมได้มานะครับก็เป็นอาราบิก้า 30% ผสมกับโรบัสต้า 70% ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะมีความเข้มข้นพอสมควรนะครับ 1 กล่องเนี่ยมี 5 ชิ้น แล้วด้านบนกล่องเนี่ยก็มีบอกคุณสมบัติของกาแฟตัวนี้ด้วย อย่าง Bitterness เนี่ยก็คือความขม Sweetness ก็คือความหวาน Acidity เนี่ยก็คือความเป็นกรดครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือ Body ความเข้มข้นของกาแฟนั่นเอง ส่วนวิธีการดริปเนี่ยก็ง่ายมากๆ มีบอกไว้ที่หลังซองทุกซองเลยนะครับ เพียงแค่แกะซองออกมา แล้วก็ฉีกปากถุงตามรอยที่เขาเขียนบอกเอาไว้ แล้วก็นำมากางออก เกี่ยวไว้กับแก้วของเรา แค่นี้เองครับ ก็สามารถเริ่มต้นดริปกาแฟกันได้แล้ว แต่ก่อนที่จะไปดริปกันเนี่ยผมมาให้ดูตัวกาแฟกันสักนิดหนึ่งครับ ซึ่งเขาก็บดมาไม่ละเอียดมากนะครับ ถือว่ากำลังดีเหมาะสำหรับการดริป และกลิ่นเนี่ยก็หอมใช้ได้เลย ถ้ากลิ่นเนี่ยมันทะลุออกไปได้นะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอน จากนั้นเนี่ยเราก็มาทำการดริปกันเลยครับ เรื่องของอุณหภูมิน้ำที่เขาเขียนบอกเอาไว้ 95 องศาเนี่ย ถ้าใครไม่มีตัววัดก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ไม่ต้องซีเรียส เราเนี่ยแค่ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็วางทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนจะเอามาดริป แค่นี้เนี่ยก็ได้อุณหภูมิที่ใกล้เคียงกันแล้วครับ แล้วเมื่อเราพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็จัดไปครับทำการดริปตามปริมาณที่เราต้องการ หรือว่าตามแก้วน้ำของเราได้เลย และเมื่อดริปเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ซึ่งหลังจากที่ได้ชิมแล้วเนี่ยก็เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับคือมีความเข้มแล้วก็ขมพอสมควรเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบกาแฟเข้มเหมือนผมอันนี้แนะนำเลยนะจ๊ะ และสำหรับใครที่ชอบกาแฟใส่นมเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าอาจจะลดปริมาณน้ำลงสักนิดนึงแล้วก็แช่กาแฟไว้อีกสักหน่อยนึงเพื่อที่จะเพิ่มความเข้มเข้าไปครับแล้วนำมาผสมกับนมผมรับรองเลยนะครับว่าแจ่มแจ๋วอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายอย่างมากนะครับในสมัยนี้สำหรับกาแฟดริปแบบพกพาสามารถพกไปที่ไหนก็ได้ไปเดินป่าไปตั้งแคมป์หรือว่าไปทำงานขอเพียงแค่มีน้ำร้อนเนี่ยก็สามารถดื่มด่ำกับกาแฟหอมๆได้ทุกที่แล้วสะดวกสบายสุดๆแต่ก็อย่าเชื่อนะครับถ้ายังไม่ได้ลองเองใครที่สนใจอยากจะลองกาแฟดริป bag จาก Everstand Coffee แบบผมนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ผมเนี่ยแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วสามารถเข้าไปสั่งกันได้ครับตามช่องทางต่างๆที่สะดวกเลยสำหรับวันนี้ช่วงโกรีวิวก็ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า